โอวาทธรรมหลวงพ่อลี ธัมมธโร ท่านพ่อลีท่านพูดเสมอว่า คนเราเมื่อทำดี ทำถูก ทำตรง จะต้องกลัวสิ่งใดที่ใครจะมาตรวจสอบเรา เขาอยากจะสอบถามให้เขาถาม เขาอยากจะรู้ให้เขารู้ เรื่องจริงของจริง ไม่ต้องกลัว สมัยรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม การเมืองตึงเครียดมาก จึงมีการตรวจสอบ ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านพ่อลีมีศิษยานุศิษย์มาก เลยพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย ท่านพ่อถูกกล่าวหาว่าซ่องสุมกำลังไว้มาก ถึงจะมีลูกศิษย์ยืนยันว่าท่านพ่อลีเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ทางการก็ไม่เชื่อ ทางการจึงได้ส่งพลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ ผู้เป็นเจ้าของวลีเด็ด ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ มาสืบค้นให้ละเอียด ทันทีที่พลตำรวจเอกเผ่ามาถึง ได้สั่งให้กักบริเวณท่านพ่อไม่ให้ธุดงค์เดินทางออกไปไหน ท่านพ่อลีก็นิ่ง ไม่ว่าอะไร และตามมาด้วยการสอบสวนท่านด้วยเรื่องราวต่างๆ โดยกล่าวหาเรื่องที่ท่านพ่อซ่องสุมกำลังไว้จริงหรือไม่ ท่านพ่อลีตอบปฏิเสธว่า ไม่ใช่ คนที่มาที่นี่เพราะมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถ้าไม่เชื่อลองเอาไม้ไปตีระฆังในวัดดูสิ ถ้ามีระฆังใบไหนดัง อาตมาจะลาสิกขา เมื่อพลตำรวจเอกเผ่าได้ยินเช่นนั้น จึงสั่งให้ลูกน้องนำไม้ไปตีระฆังภายในวัด แต่ผลปรากฏว่าไม่มีระฆังใบไหนดัง เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก แม้คนที่ตีระฆังเองยังแปลกใจจนหน้าถอดสี เพราะเป็นเรื่องที่เหลือจะเชื่อได้ พอหายตกใจจนสติคืน ทุกคนต่างตรงมาก้มกราบขอขมาต่อท่านพ่อลี ด้วยความศรัทธา และยอมรับผิดในสิ่งที่กล่าวหาท่านพ่อไปก่อนหน้านี้ ท่านพ่อลีก็ให้อภัย และไม่ได้ว่าสิ่งใด ตั้งแต่นั้นพลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ ก็กลายเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ท่านพ่อลีไปอีกคนหนึ่ง ท่านพ่อลีเองก็ยังเคยเตือนพลตำรวจเอกเผ่าไว้ว่าให้ระวังตนไว้ แม้แผ่นดินเกิดอาจจะไม่ใช่แผ่นดินตายของตัวเอง และต่อมาคำเตือนก็กลายเป็นจริง เมื่อการเมืองมีปัญหาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย พลตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ ได้ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการหัวใจวาย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่นครเจนีวา อายุ ห้าสิบ ปี ท่านพ่อลีท่านพูดเสมอว่า คนเราเมื่อทำดี ทำถูก ทำตรง จะต้องกลัวสิ่งใดที่ใครจะมาตรวจสอบเรา เขาอยากจะสอบถามให้เขาถาม เขาอยากจะรู้ให้เขารู้ เรื่องจริงของจริง ไม่ต้องกลัว ที่มาจากสำนักปฏิบัติธรรมอุดมทรัพย์ วัดอโศการาม หลวงพ่อลีธัมมธโรหรือท่านพ่อลี แห่งวัดอโศการาม ตำบลบ้านท้าย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นศิษย์สายวิปัสสนากรรมฐานอันดับต้นของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต บูรพาจารย์สายพระป่า ท่านริเริ่มและสร้างวัดอโศการามจนเจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงมาจวบถึงปัจจุบัน เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาและสาธุชนทั่วไป แม้แต่จอมพล ป.พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรียังมาฝากตัวเป็นศิษย์ ชาติภูมิของท่านเป็นชาวบ้านหนองสองห้อง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เมื่อตอนวัยเด็กค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เลี้ยงยาก งอแง และขี้โรค อายุ สิบสอง ปีท่านจึงเริ่มเรียนหนังสือไทย แต่มีสิ่งหนึ่งในความคิดอยู่ตลอด คือความคิดอ่านเรื่องบาปบุญและปรารถนาอย่างยิ่งที่จะบวชเป็นพระภิกษุในภายภาคหน้า จนเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จึงอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สังกัดมหานิกาย หลวงพ่อลีมีโอกาสพบและฟังธรรมจากพระอาจารย์บท ศิษย์สายพระอาจารย์มั่น ทั้งเห็นถึงปฏิปทาและการปฏิบัติสังฆกิจต่างๆ จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ตัดสินใจออกธุดงค์ติดตามพระอาจารย์บทเพื่อไปพบพระอาจารย์มั่น ซึ่งขณะนั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้รับการแนะนำสั่งสอนจากพระอาจารย์มั่นเพียงสั้นๆว่า คำว่าพุทโธนี้คือความพิเศษ เป็นดวงแก้วแห่งธรรม อันเป็นอุบายเบื้องต้นในการปฏิบัติกรรมฐาน นอกจากนี้ยังได้ศึกษาเพิ่มเติมจากพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม และพระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโล ที่บ้านท่าวังหิน อันเป็นสถานที่เงียบสงบ เหมาะแก่การเจริญกรรมฐาน หลวงพ่อลีภาคเพียรปฏิบัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐาน กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านจึงได้แปรญัตติจากมหานิกาย เป็นธรรมยุติกนิกาย โดยพระอาจารย์มั่นเป็นผู้บรรพชาให้เป็นสามเณร และพระปัญญาพิสารเถระ หนู แห่งวัดสระปทุม เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นออกธุดงค์กับพระอาจารย์มั่นเรื่อยมา จนพระอาจารย์ให้ท่านออกธุดงค์โดยลำพัง ท่านจึงออกธุดงค์กรรมฐานไปยังสถานที่ต่างๆ รวมถึงเขมร พม่า และอินเดีย จนในที่สุดมาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์แม่ชีขาว จังหวัดสมุทรปราการ ณ สถานที่นี้เอง หลวงพ่อลีเริ่มก่อตั้งสำนักสงฆ์ที่เน้นวัตรปฏิบัติในทางธุดงค์ อาจสืบเนื่องจากท่านได้นิมิตว่าเป็นบริเวณที่บรรจุพระบรมธาตุ การให้ชื่อวัดว่าวัดอโศการาม ท่านประสงค์จะให้เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงคุณพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ของอินเดีย ที่ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนามายังแถบเอเชีย โดยเฉพาะประเทศไทย ได้ก่อสร้างรูปเหมือนพระเจ้าอโศกมหาราช และสร้างเสนาสนะต่างๆ จนพัฒนาเป็นวัดอโศการาม ที่รุ่งเรืองเป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาจนทุกวันนี้ ท่านพ่อลีนับเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระเกจิสายกรรมฐานที่เคร่งครัด เข้มขลัง และทรงอภิญญาเป็นที่เลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วหล้า สมณศักดิ์สุดท้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้รับพระราชทานเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระสุทธิธรรมรังสี ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สิริอายุ ห้าสิบห้า ปี สาม เดือน พรรษา สามสิบห้า ที่มาจากเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ